มันนั่งแล้วไม่ทำแล้ว
เออไอ้หลานย่ามันก็ไปมันก็ไม่ค่อยทำมันก็ไม่อยากจะทำมันก็ไม่ค่อยได้ปล่อยมันก็หยุดเวลา
เอามาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้ครับตอนนี้ก็กี่โมงเนี่ยแปดโมงพอดีครับวันนี้ก็ ศึกเพชรยินดีประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแน่เหลืออยู่หลายคนเลยนะ นี่ครับมาดูในห้อง นักมวยเนี่ยไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ ไม่มีนักมวยแล้วครับนี่ครับ นะฮะ เหลือแต่เทรนเนอร์เกียรติจำรูนอยู่หนึ่งคนครับวันนี้ <laughs> นั่งลุ้นไอ้เจ้าเพชรอ่าพัชระอุบลไอ้เพชรอุบลอยู่นะอ่ะ เดี๋ยวผมยืนน้ำหนักสอบหน่อยกล้องผมยืมแป๊บนึงยืมแป๊บยืมแป๊บ ครับอ่ะเดี๋ยวเอามาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้แปดโมงนะ True ฟอร์ ยู สี่คู่ก็เริ่มหกโมงเป็นต้นไปหกโมงเย็น แล้วก็ดูคู่ขนานไปเลยครับวันนี้เก้าคู่จัดช่ำๆไปเลย มาดูคู่แรกครับเพชรพงศธรครับนี่สายมูสนุกเกอร์ก็เก้าไอ้คู่นี้ชั่งเป็น เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง ครับชกสองนาทีนะครับผ่านเรียบร้อย ส่วนอัจฉริยะออุดรเมื่อเช้าลดไปประมาณจุดสี่ ก็ผ่านเรียบร้อยครับ คู่ที่สองนี่เพชรอาวุธครับเพชรอาวุธนี่สจรวันมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ด ผ่านเรียบร้อยวันนี้ เขาเจอกับเพชรสายฟ้าครับเพชรสายฟ้า รอประจันศรีเมื่อเช้ามาเกินไป หนึ่งจุดสี่ ก็ม้วนเดียวครับ คู่รองนี่น่าเห็นใจนะนะหลานย่าโมครับว่าหรือว่าสิทธิ์มนชัยหรือสิทธิ์คุณมานี่เอ้หรือว่าหลานย่าโมสิทธิ์มนชัยเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก เกิน สามจุดหก ตอนนี้เหลืออยู่ สองจุดหก น่าจะลำบากนะ วันนี้เขาเจอกับฉัตรเงินเล็กครับฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบจุดสอง แหม่ฉัตรเงินเล็กก็มาไม่เกินเกินแค่จุดสองเองผ่านเรียบร้อยตอนนี้เหลือหลานย่าโมอยู่สองปอนด์กว่าครับเดี๋ยวรอดูเขาจะเอายังไงนะคู่เอกครับเด่นผาดางแดงรถดีครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เกินไปหนึ่งปอนด์ผ่านฉลุย วันนี้เขาเจอกับหนึ่งอำนาจครับอึงอุบลต่อให้หนึ่งปอนด์หนึ่งอำนาจเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด นี่คือมวยทีวีสี่คู่นะครับมวยทีวีมวยทีวีสี่คู่ก็เหลือแค่ไอ้เจ้า หลานย่าโมคนเดียว คนอื่นก็ ผ่านเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเอาทีนี้มาดูทางแอปพายทีวีกันหน่อยวันนี้มวยแทนจะเยอะหน่อยนะในหน้ากระดานนะเราอ่านตามหน้ากระดานนะแทนกี่วงกี่วันไม่รู้แต่ว่าหน้ากระดานขึ้นรายการไว้ปากกายเพชรนี่ลูกกำมะหลวงชกสองนาทีนะครับคู่ที่ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสามตอนนี้ยังไม่ผ่านเหลืออยู่จุดเก้าครับนี่ พอเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง นะ แสดงว่าลดไป สองจุดสองจุดหนึ่ง ตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดเก้า วันนี้เขาเจอเขาใหญ่ครับแทนเหมือนกันครับเขาใหญ่สอสองคนเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด อันนี้ผ่านเป็นคนแรกเลยเนี่ยเขาใหญ่เนี่ย คู่ที่หกครับยอดขุนพลครับนี่ก็แทนเหมือนกันครับเกียรติจำรูนครับหนึ่งร้อยสิบสาม แม่เกียรติจำรูนเมื่อเช้านี่ขึ้นไว้หนึ่งร้อยสิบสองนะ วันนี้ปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบสามเอ้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่ง ผ่านเรียบร้อย เขาเจอกับเพชรอุบลครับ <coughs> เพชรพร้อมรบครับ บอกเช้านี่มา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง นะ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ตอนนี้เหลืออยู่ สามจุดแปด ครับ นี่ น่าจะ น่าเป็นห่วงพร้อมๆกับหลานยาแก้วหลานยาไอ้หลานยาโมเหลือ สองจุดหก เพชรอุบลเหลือ สามจุดแปด ตอนนี้หน้ากระดานนะฮะ คู่ที่เจ็ดครับเพชรนำโชคครับนี่น่าจะเป็นรุ่นพี่นะเพชรนำโชคสจรุวันเมื่อเช้ามา เกินไปปอนด์หนึ่งมาหนึ่งร้อยสิบเก้ากลับมาชั่งใหม่ก็เหลือหนึ่งร้อยสิบแปดพอดี วันนี้เขาเจอกับลูกกรอกเพชรครับลูกกรอกเพชรพอหลักบุญเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง วันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะลูกกรอกเพชรนะ เพชรนำโชคหนึ่งร้อยสิบแปดลูกกรอกเพชรหนึ่งร้อยสิบเก้าเมื่อเช้าเกินไปนิดนึงก็ผ่านฉลุย เอามาดูอีกคนนะครับชายโทนวรุชาครับนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ว่าเช้านี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตอนนี้เหลืออยู่จุดหกนะ เหลืออยู่จุดหกนะชายโทนนะครับ วันนี้ต่อน้ำหนักให้นิโรธแทนทั้งคู่นะในกระดานนะนิโรธจิตอาสาบางแก้วหนึ่งร้อยยี่สิบสองเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ครับ ส่วนคู่เก้าไคโตะนี่ก็แทนครับไคโตะลูกของตันครับหนึ่งร้อยสามสิบเมื่อเช้าตอนสอบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกลับมาชั่งใหม่เหลือ ศูนย์จุดสาม ผ่านเรียบร้อย วันนี้เขาเจอกับก้าวมงคลเพชรยีเดียคานามิอีกครั้งหนึ่งครับ ก้าวมงคลเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ก็ เหมือนเดิมผ่านฉลุยครับนี่ครับนี่ครับ อ่ะดูขอดูเพชรอุบลนะครับเพชรอุบลไปไหนแล้วครับเพชรอุบลก็นู่นแล้วอยู่วิ่งอยู่หน้าเวทีนะครับเหลืออยู่ สามจุดแปด นะครับ นะฮะ ของอ่ะขอบคุณมากนี่ครับนี่ฮะนี่ นี่ครับ ก็ที่เหลือน้ำหนักตอนนี้นะก็มีหลานย่าโม สองจุดหก นะครับ สองจุดหก แล้วน้ำมวยทีวีนะส่วนทางทางแอปพายทีวีก็เหลือปากกายเพชรครับปากกายเพชร ศูนย์จุดเก้า แล้วก็เพชรอุบล เพชรพร้อมรบเหลือ สามจุดแปด แล้วก็ชายโทนเหลืออยู่ ศูนย์จุดหก ที่เหลือก็ผ่านหมดแล้วครับอ่ะนี่ปากกายเพชรลดน้ำหนักปากกายเพชรกำลังขึ้นตาชั่งอยู่นะ เนี่ยปากกายเพชรลูกกำมะหลวงเหลืออยู่ ศูนย์จุดเก้า ครับ อ่ะเหลืออยู่จุดหกครับนี่ครับปากกายเพชรคู่ที่ห้าอ้าวนี่อ้าวมาดูมารักมาชอบนะครับคู่แรกนี่เพชรพงศธรกับอัจฉริยะ เพชรพงศธรนี่ก็เพชรครบเครื่อง อันนี้อัจฉริยะนี่ก็จากเอ่อค่ายเพชรสี่หมื่น นี่ก็ประเภทมวยเข่านะความสูงความยาวว่าเช้าคู่ขี้สูสีนะแต่ผมยังชอบไปที่มวย เสียก๊อฟนะใส่หมูซูนุกเกอร์กับสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองเพชรอาวุธกับเพชรสายฟ้าคู่นี้คู่ขี้สูสีนะเพชรอาวุธดูนะอาอาวุธมวยไทยมันจะหลากหลายกว่าเพชรสายฟ้านะผมยังชอบไปที่เพชรอาวุธส่วนคู่รองนี่แม่หลานหลานยาโมกับฉัดเงินเล็กไม่ออกกันเพราะว่าไม่รู้จะได้ ได้ ชกกับพิกัดไหนนะ เอาคู่เอกกันเด่นผาด่างกับหนึ่งอำนาจแม่เด่นผาด่างนี่ผมดูรูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าสูงยาวด้วยกันทั้งคู่นะร่างกายดูดีด้วยกันทั้งคู่แต่วันนี้เด่นผาด่างต่อน้ำหนักให้เจ้าหนึ่งอำนาจหนึ่งปอนด์ผมก็ยังชอบไปที่เด่นผาด่างวันนี้ เพชรพงศธร แล้วก็เพชรอาวุธเด่นผาด่าง ส่วนคู่เอกช่วงที่สองนี่แม่ผมยังชอบที่เก้ามงคลเพชรยินดี คาเดมี่นะครับนี่คือทั้งหมดวันนี้ เก้าคู่ที่เหลือครับแน่เพชรอุบลเหลือน้ำหนักเยอะจังอ่ะเหลือเยอะก็เช้าจริงๆถ้าชกร้อยสิบสามก็ห้าปอนด์กว่านี่เขาปรับเป็นร้อยสิบสี่ก็เหลือสามก็เหลือสาม สามจุดแปดนะครับ นะฮะ จริงๆมันชกร้อยสิบสองกับร้อยสิบสามไงเจ้าขุนพลร้อยสิบสองเพชรอุบลร้อยสิบสามปรับใหม่ครับมาเกินเยอะก็เอายอดขุนพลร้อยสิบสามเพชรอุบลร้อยสิบสี่ ตอนนี้เหลืออยู่สามจุดแปดหลานยโมเหลือสองจุดหก แล้วก็ชัยโทนเหลือศูนย์จุดหก แล้วก็ปากกายเพชรเหลืออยู่ศูนย์จุดหก นี่ก็นี่นะฮะก็หมดนะฮะประมาณนี้มวยรักมวยชอบให้ไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมพรุ่งนี้ก็ไปติดตามกันได้ครับมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิต นะชายโทนชายโทนนี่น่าจะ ไม่ไหวแล้วมั้งนี่ฮะหน้ากระดงกระดานไม่มีนักมวยแล้วนะ ไม่มีนักมวยแล้วฮะเหลือแต่เจ้าหน้าที่นะฮะเอาละวันนี้เฮงๆรวยๆไปว่ากันใหม่นะครับลาไปก่อนเช้านี้สวัสดีครับ